สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ หรือว่า bts พร้อมพงษ์ค่ะ จากปากซอยมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ วันนี้ตุ๊กก็จะพามาดูคอนโดใจกลางกรุงค่ะ ที่น่าซื้อเก็บเอาไว้มากๆเลยนะคะ ห้องวันนี้ที่มาคือห้องดีมากๆค่ะ ก็อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้าโครงการนะคะ ของคอนโดวันเอ็กซ์สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ หน้าโครงการนะคะ ก็คือจะมีเซเว่นนะคะ อยู่ด้านนี้เลย เซเว่นคือข้ามถนนไปแค่นิดเดียวก็จะเจอเซเว่นนะคะ ก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ ใครที่ขี้เกียจเดินนะคะ มันประมาณ หกร้อย เมตรจาก bts ค่ะ ใครที่ขี้เกียจเดินก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้นะคะ เสียประมาณแค่ สิบ บาท สอง นาทีก็คือถึง bts เลยนะคะ แล้วก็คอนโดค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ คอนโดทำเลโรงแรมอะคิดดูว่าหายากแค่ไหนนะคะ เป็นคอนโดใจกลางเมืองจริงๆ ก็คือคอนโดจะติดกับโรงแรม Four Wings เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูข้างในค่ะ ก็นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าโครงการค่ะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ให้ความร่มรื่น แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นที่จอดรถของเอ่อ visitor ค่ะ ก็เอ่อสำหรับที่จอดรถนะคะ ที่นี่ก็จะมีที่จอดรถเอ่อด้านล่างนะคะ รอบๆตึกได้เลยสำหรับใครที่ขี้เกียจนะขึ้นลิฟต์นะคะ แล้วก็จะมีลานด้านนู้นค่ะ ที่เป็นที่จอดรถนะคะ ขึ้นไปอีก มีทั้งหมด หก ชั้นค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ไม่มีคำว่าที่จอดรถเต็ม ที่จอดรถคือเหลือเหลือตั้งแต่ชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนส่วนล็อบบี้ค่ะ ก็จริงๆอ่ะมุมข้างหลังอะค่ะ จอดจักรยานได้นะ ใครที่แบบว่าอยากจะปั่นแค่จักรยานไปหน้าปากซอยไปเอ็มโพเรียมอะค่ะ ปั่นจักรยานออกไปได้ก็เอาจักรยานมาจอดนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะขยันอยากจะขับรถก็โอเค เราค่อยขับรถออกไปค่ะ โซนตรงนี้นะคะ ด้านเอ่อซ้ายมือของตุ๊กตาก็จะเป็น mailbox ค่ะ ส่วนพัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะอยู่ที่โซนนิติด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมานะคะ นิติเขาจะเก็บไว้ในห้องนิติให้ก็ไปรับได้ตลอดเวลาค่ะ กลางคืนก็รับได้ค่ะ เพราะว่าจะมีเอ่อช่างนะคะ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิฟท์ที่นี่ค่ะจะมีทั้งหมด สาม ตัวที่เป็นลิฟต์เอ่อ ลิฟต์ปกตินะคะ แล้วก็จะมีลิฟต์ขนของอีกหนึ่งตัว แต่ว่าตึกนี้มีลิฟต์ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ก็เอ่อที่นี่นะคะลิฟต์จะเป็นการแตะคีย์การ์ดล็อกชั้นนะคะ จะไปได้เฉพาะชั้นส่วนกลางกับชั้นห้องเรานะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชั้นหกก่อนนะคะ เป็นชั้นส่วนกลางของที่นี่เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหกนะคะ โอ้ลมเย็นมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นคอนโดที่ลมดีมาก ลมดีมากนะคะ เนื่องจากว่าเราอยู่ตรงพร้อมพงษ์นะคะ ด้านหลังเราจริงๆเนี่ยจากข้างบนจะเห็นว่าเป็นบางกะเจ้านะคะ ลมที่พัดมาก็คือลมที่พัดมาจากเอ่อตรงบางกะเจ้านะคะ ซึ่งเป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากค่ะ ลมที่นี่ก็จะโฟลตลอดทั้งปีเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนเอ่อสระว่ายน้ำค่ะของโครงการ สระว่ายน้ำที่นี่นะคะยาเอ่อลึก หนึ่งจุดสอง นะคะ แล้วก็ยาว ยี่สิบ เมตรนะคะ สำหรับใครที่อยากจะแบบว่ายน้ำจริงจังออกกำลังกายนะคะ ก็คือสามารถมาใช้สระ ตรงนี้ได้เลยนะคะ มันยาว ยี่สิบ เมตรนะ หลายโครงการให้ไม่ถึง ยี่สิบ เมตรแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นเก้าอี้หวายนะคะสำหรับใครที่อยากจะมานอนพักผ่อน แล้วก็สามารถมานั่งทานอาหารได้ค่ะ ใครที่ไม่อยากจะแบบว่ากินอาหารที่กลิ่นแรงๆ เช่นส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างนี้เรามานั่งตากลมตรงนี้ได้ค่ะ ค่ะย้ำอีกทีนะคะว่าส่วนกลางอะค่ะ ลมนี่ดีมากๆ เย็นสบายตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าลมอะค่ะจะมาจากฝั่งบางกะเจ้านะคะ ปอดของกรุงเทพค่ะ ส่วนห้องนี้ค่ะเป็นห้องเอ่อ laundry นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาซักผ้า ก็ในห้องนะคะก็จะมี เอ่อตู้กดน้ำเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็เอ่อเครื่องอบผ้านะคะ พร้อมส่วนกลางที่นี่นะคะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ ส่วนห้องถัดไปค่ะจะเป็นห้องฟิตเนส ก็ก็จะมีลูกบ้านใช้บ้างนะคะ หลังจากที่เราเห็นห้องฟิตเนสไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำค่ะสำหรับใครที่ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไม่อยากจะขึ้นไปใช้ห้องน้ำจากคอนโดของเราก็มาใช้ของส่วนกลางได้ค่ะก็จริงๆนะคะ ไม่ค่อยมีคนใช้เลยห้องทุกอย่างก็คือสภาพดีหมดเลยนะคะ สามารถมาเปิดเปิดห้องเองได้นะคะ หรือว่าให้นิติเข้ามาเปิดให้ก็ได้ ห้องน้ำทั้งหมดมีสองห้องค่ะ แล้วก็สองห้องอาบน้ำค่ะ โอเคค่ะ ตาดา อันนี้นะคะก็เป็นชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นทางเดินส่วนกลางนะคะ ก็เอ่อทางเดินที่นี่นะคะ จะไม่มีคำว่าอับเลย เพราะว่าเขาเจาะช่องลมให้ตลอดทางนะคะ สองฝั่ง แล้วก็จะมีต้นไม้ค่ะ คอยบังสายตา ซึ่งก็จะมีลมอะค่ะ คอยแบบผ่านตลอดเวลานะคะ ห้องที่เราพามาวันนี้นะคะ เป็นห้องพิเศษมากๆ บอกเลยว่าไม่มีหลุดมาขายบ่อยๆนะคะ เป็นห้องมุมก็คือห้องสุดท้ายเลยนะคะ รับรองว่ามันไม่มีใครเดินผ่านห้องเราแน่ๆ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ห้องชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ ห้อง ห้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวก็พาชมห้องนะคะ ห้องนี้เปิดขายอยู่นะคะ ก็เข้ามานะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นที่วางรองเท้านะคะ ใครสนใจคือเก็บรองเท้าได้จุใจเลยนะคะ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เราเข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำนะคะ เป็นไซส์ที่เรียกว่าอยู่สบายนะคะ ก็ไม่ถือว่าเล็กนะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับคอนโดในสมัยนี้นะคะ แล้วก็เรากั้นที่เอ่อปิดกันน้ำกระเด็นเอาไว้ให้เรียบร้อยตัวกระจกนะคะ ด้านในก็มีเอ่อ head shower นะคะ ตัวนี้ที่ให้เป็นของ คูดอส นะ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นจากสตีเบลด้วยนะคะ ห้องน้ำยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ ก็กว้างขวางค่ะสำหรับผู้ชายตัวใหญ่ๆหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาบน้ำได้สบายไม่ไม่มีติดอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราออกไปดูกัน ก็ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นโซนของ living area ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าใหญ่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโต๊ะกินข้าว โซฟา โต๊ะทำงานนะคะ ตรงนี้คือใส่ทุกอย่างได้เลยนะ แล้วก็ใหญ่มากจริงๆค่ะ อันนี้ทีวีที่ติดให้เป็นห้องตัวอย่างตอนนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบสาม นิ้ว ระยะระหว่างทีวีกับกับที่เรานั่งดูประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยนะ จะติดใหญ่กว่านี้ ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบ นิ้วนี่คือติดสบายเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ย คือดูสบายมาก เพราะว่ามันห่างมาก แล้วก็ด้านขวามือค่ะ บอกเลยว่าวิวหลักล้าน วิวคือเหมือนเราอยู่รูฟท็อปอะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวตอนนี้มันกำลังจะหกโมงนะคะ มันก็จะมืดๆนิดนึง เดี๋ยวภาพกลางคืนเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูด้วย สวยมากเลยอะ คือวิวมันกว้างมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าใจกลางเมืองจะมีวิวแบบนี้เลยนะ วิวแบบนี้ปกติมันคือตึกชนตึกเลยนะคะ หลายๆที่ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวที่นี่บอกเลยว่าพิเศษมากๆๆๆสำหรับคนที่ชอบทำครัวนะคะ หรือว่าใครสนใจซื้อไว้ให้แบบต่างชาติปล่อยเช่าเขาจะทำครัวกันเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นคอนโดในเมืองไม่กี่คอนโดนะ ที่ห้องครัวปิด ห้องครัวปิดก็คือลูกค้าสามารถทำห้องครัว เอ้ยทำครัวนะคะ เสร็จแล้วก็ ห้องครัวมันติดระเบียง เราก็เปิดกลิ่นให้มันระบายออกที่ระเบียงได้เลยนะคะ จริงๆมันมีกระจกเนี่ยเอาไว้กั้นนะคะ เป็นบานเลื่อนเอาไว้กั้นกลิ่นระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นอยู่แล้ว เจ้าของติดเครื่องกรองน้ำนะคะ ฮูดดูดควันนะคะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าไมโครเวฟทุกอย่างคือพร้อมให้หมดแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนที่นี่กว้างมากเลยนะคะ เตียงตรงนี้ก็คือสามารถวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆเลยนะ เหลือพื้นที่ปลายเตียงนะคะ เหลือพื้นที่ข้างๆเตียงคือเหลือทุกอย่างนะ ข้างเตียงก็สามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้นะคะ เราก็มีไฟให้ ไฟข้างเตียงเรียบร้อย ดูวิวแบบพาโนรามาเลยนะคะสำหรับห้องนี้ หน้าต่างบานใหญ่ๆสามบาน เรียงต่อกัน เพราะว่ามันเป็นห้องมุมนะคะ คือวิวดีมากนะ ในตึกเนี้ย บางห้องอาจจะเรียกว่าตึกข้างๆอาจจะบล็อกวิวไปบ้างนะคะ แต่ว่าห้องมุมเนี่ยเป็นห้องที่รอดนะคะ โอเค เห็นไหม หน้าต่างสามบานใหญ่มาก สวยงามนะคะ แล้วเราก็ให้ตู้เสื้อผ้า built-in ใหญ่ๆด้วยนะคะ คุณผู้หญิงคือใส่เสื้อผ้าสบายเลย ก็เราดูห้องกันครบแล้วนะคะ ห้องนี้ไม่เคยปล่อยเช่าเลยนะคะ สภาพทุกอย่างคืออยู่ในสภาพดีตลอด เจ้าของอยู่เองนะคะ ห้องนี้ค่ะ สงวนราคาอยู่แค่ หกจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง ราคาต่อรองได้นะคะ คุยกับเจ้าของได้ เจ้าของใจดีมากค่ะ เรามาพูดถึงทำเลที่ตั้งกันดีกว่า ทำไมมันถึง น่าซื้อ อ่ะ เรียกง่ายๆเลยว่าหน้าปากซอยนะคะคุณเสียเงิน สิบ บาทไปถึง Emporium หรือว่าเดินก็ได้ แปดร้อย เมตร เราอยู่ฝั่ง Emporium เลยนะ แค่เข้ามาซอยถัดจาก Emporium แค่นิดเดียวค่ะ นอกจาก Emporium แล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามยังมี emquartier ให้ไปเดินเล่นได้นะคะ หรือเราอยากจะไปสวนสาธารณะ แล้วก็ขยับไปนิดเดียวสวนเบญจสิรินะคะ ติด Emporium เลย เดินไปแค่ประมาณ แปดร้อย เมตรน่าจะได้นะคะ หรือจะถัดไปนิดนึงนะคะ ก็คือ emsphere เป็นห้างที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะแล้วก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นนะอยู่รอบๆเลยนะคะ โซน M District นะคะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์แบบถึงขั้นสุด ไม่ได้มีแค่หน้าปากซอยที่มีดีนะ ท้ายซอยก็มีดี จะนั่งมอไซค์สิบ บาท หรือว่าเดิน เจ็ดร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอ community mall มากมาย ไม่ว่าจะเป็น K Village หรือว่าจะเป็น Japanese Mall อย่างนิฮอนมาชิที่มีร้านอาหารญี่ปุ่นคือเพียบ แล้วก็มี A Square นะคะ ร้านอาหารเต็ม ร้านสปาครบ และที่สำคัญค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ยักษ์อย่าง Big C พระราม สี่ และโลตัสพระราม สี่ ก็คืออยู่ในโซนนั้นเลย เจ็ดร้อย เมตรเดินถึงเลย สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูคอนโดอื่นๆอีก ขอบคุณค่ะ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry again. I need you right now.